ซ้ำ
ตอนนี้นะคะเราจะแวะขนมกันนะคะ ซื้อขนมกันค่ะ มันจะซื้อไส้กรอกค่ะ
อันไหนคะไส้กรอกเนี่ยคะ
อ้าวอันนี้เหรอที่มันเยอะๆเนี่ยเหรอ
อืม
เหรอ
มาเหรอ
มันทั้งนั้นเลยดูดิ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
จริงเหรอ
หนูกินอะไรอยู่คะเนี่ย
นี่ค่ะ
มา อร่อยไหมคะ เท่าไหร่ครับคุณแม่
อ่ะแล้วเท่าไหร่ลืมแล้วอะเมื่อกี้ดูป่ะ
ไม่รู้ค่ะไม่ได้ดูค่ะ
จำไม่ได้
นี่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่โกยาฮามะค่ะ
โยโกฮาม่า
โยโกฮาม่านะคะจะสังเกตนะคะว่ามีชิงช้ายักษ์อยู่ค่ะ
เดี๋ยวขอไป survey ป้ายก่อนนะคะ
จะไปเล่นเครื่องเล่นอื่นที่ไม่ใช่ชิงช้าสวรรค์
เขาปิดหมดเลยค่ะไม่เห็นมีไหนเปิดเลยค่ะเห็นไหมคะ
ไหนอะ
ชิงช้าใหญ่ๆนี่ก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของโยโกฮาม่านะคะถ้ามาที่นี่ก็ต้องเห็น ตอนนี้เราลงสถานีมินาโตะมิราอิ เพื่อที่จะเดินไป Cup Noodle Museum เขาบอกเดินประมาณ8นาทีนะคะ เอ๊ะตรงนี้เป็นสวนสนุกใหญ่นะคะมีรถไฟเหาะมีอะไรด้วยเขาปิดอ่ะไม่รู้เขาจะเปิดเมื่อไหร่นะ
ถึงแล้วนะคะ Cup Noodle Museum ตึกค่ะ
ไหนคะ
อันนู้นข้างหลังนู้น
แม่กำลังซื้อตั๋วอยู่นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปอยู่ข้างใน museum กันเลยค่ะ
ซื้อตั๋วมาแล้วนะคะก็ผู้ใหญ่คนละ500เยนเด็กฟรี แล้วก็เราก็จองเวลาทำก๋วยเตี๋ยวไว้ทำ Cup Noodle ของตัวเองไงเที่ยงถึงเที่ยง20ที่ชั้น3เดี๋ยวขึ้นไปกันเดี๋ยวไปทำก่อนแล้วค่อยไปเดินเล่นแล้วกันเนาะ
ขึ้นไปชั้น3นะคะ
ไปทำอะไรคะเด็กจิ๋ว
ไปทำครับนูโดลนะคะ จ่ายเงินก่อนนะคะ300 เยนค่ะ เราทำ2กระป๋องก็600 เยนนะคะ
ธรรมดาใส่เลย มันทอนแสดงว่าหยอดได้ทีละกระป๋องอ่ะอีกกระป๋องนึง
ได้แล้วค่ะกระป๋องหนึ่งกระป๋อง
อ่ะอีกกระป๋องนึงอีกกระป๋องนึง
เป็นกระป๋องแบบเดียวกับคุณแม่
มีแบบเดียวแล้วเราไปทำลายอ่ะออกมาแล้วเขาจะให้เราวาดลายตามใจชอบ ไปเลย
เราล้างมือกันนะคะ มันเป็นฝอยออกมา
มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเหมือนแอลกอฮอล์
มันเป็นแอลกอฮอล์นะคะ
เขาบอกให้รอตรงนี้ค่ะ English โอเค
じゃあ、まず最初に今日の日付、 today, today, date, year, month, day。
Day อุ้ย นั่งค่ะนั่ง อันนี้นะคะก็คือว่าเราจะต้องวาดรูปเนี่ยของเราในกระป๋อง แต่ว่าจะต้องทำวาดในเส้นแดงเท่านั้นเนี่ยมีเส้นแดงให้ แล้วต้องเขียนวันเดือนปีวันนี้ด้วย เพราะว่ามันจะกินได้ภายใน1 เดือนเท่านั้นนะคะ ห้ามเขียนที่ก้นเขียนที่ฝาห้าม แล้วต้องใช้ปากกาของเขาเท่านั้นเริ่มเลย
เขียนวันที่ก่อนนะคะ
22ลูก
ตัวเล็กๆอ่ะตัวเล็ก
วันที่22
เขียนวันที่ตรงไหน015วันนี้วันที่22 ตุลาปี15แม่เขียนละเดี๋ยวน้องพิมพ์วาดลายเอง
ชอบดูออกไหมเขียน
คุณแม่คะ คุณแม่เขียนไม่ตรงเขาปะคะ
ไม่รู้ว่าไหนวันเดือนปีอ่ะก็เลย
เนี่ยเขาบอกให้ค่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ตัวอย่างเนี้ยค่ะ
มีตัวอย่างเหรอ
ปีก่อน นี่ไงคะ
อ้าว เขียนไปแล้วอ่ะขอโทษหรือจะวาดรูปอะไรคะ
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
เขาบอกเดี๋ยวก็รู้เป็นความลับ
แม่อย่าเพิ่งดูสิ
ห้ามดูห้ามดูไม่ดู
อย่าเพิ่งดู
นี่ค่ะ วาดเลย
สีมันต้องเปลี่ยนสีมั่ง
เอาสีอะไรก็ได้สีดำเหรอ
วาดตัวก่อน
เด็กวาดกันเองเลยลูก
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะอันนี้ให้แฟนคลับค่ะยังถ่ายไม่ได้เดี๋ยวอันของหนูค่อยถ่ายนะคะ
แจกแฟนคลับจริงเหรอ
ให้แฟนคลับอันหนึ่งนี่ไงน้องพิมเขากดมา2กระป๋อง
ของน้ำพิมพ์เองนะคะ
เอาเหมือนเดิมเหมือนรูปไม่เปลี่ยนรูปบ้างเหรอคะ
เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ
นะคะมีนก
แม่แต่ยังไม่ได้ระบายอันนี้เลยอ่ะ
มี
น้ำซุปเอาอะไรลูก
มาม่า แล้วก็เส้นมาม่า เสร็จแล้วนะคะของน้องพิมพ์ค่ะ